สวัสดีค่ะ หนูจะมาทำถั่วเต้นระบำนะคะ เรามีถั่วเขียวนะคะ เรามีแก้วสองใบ แล้วก็มีโซดานะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนแรกเทน้ำเปล่าใส่แก้วนี้นะคะ แล้วก็เท เทให้เข้ากัน
ใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก
ใส่อีก
โอเค
โซดา โซดานะคะ มาดูน้ำเปล่ากันนะคะ ไม่เกิดเต้นเลยนะคะ นิ่งเลยค่ะ นิ่งมากเลยค่ะ โซดาดูสิ เต้นใหญ่เลย ปูป๊าปูป๊าปูป๊า ดูสิ โซดา อู้ เต้นเลย ก็ผลการทดลองนะคะ น้ำเปล่านิ่งมากเลยค่ะ แต่โซดา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ดูข้างบนนะคะ หนูขอดูข้างบนหน่อย กันด้วยกัน กระเด็นใส่มือเจ็บหมดเลย บ๊ายบาย เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บมากเลย